สวัสดีครับ ร้านทรัพย์โสภณนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรากับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับ ก็วันนี้วันดีๆนะครับ ก็มี คลิปดีๆมานำเสนออีกหนึ่งคลิปนะครับ เป็น เครื่องนะครับผมยี่ห้อคาวาม่านะครับ 11 แรงม้านะครับ เป็นเครื่องเลียนแบบคูโบต้านะครับ ที่ คุณภาพค่อนข้างดีนะครับ เราก็รายงานกันตามตรงนะครับผม ทีนี้เผื่อเป็นทางเลือกของท่านใดที่ งบไม่เยอะนะครับร้านทรัพย์โสภณก็เลยนำเสนอกันให้รับฟังนะครับผม ตัวนี้เป็นรุ่นคาวาม่านะครับ 11 แรงนะครับผม นี่นะครับ สภาพโดยรวมนะครับ ขาดหัวครอบไฟนะครับ เจ้าของถอดแล้วหายทำหายนะครับ หัวครอบไฟ เสียงดีนะครับ พร้อมใช้งานกันเลยนะครับ ราคาไม่แพงครับก็เลยมานำเสนอกันเนาะ ราคาอยู่ที่ 13,900 บาทนะครับ 13,900 บาท ติดง่ายนะครับกำลังดีนะครับ ภายในไม่หลวมนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรสอบถามก็ได้นะครับ ที่ เบอร์โทร 0892462253 นะครับ เดี๋ยวรับชมคลิปพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังนะครับผม รุ่นนี้เป็นคาวาม่านะครับ พวกระบบลูกปืนและภายในนะครับ จะใช้เป็นของญี่ปุ่นนะครับ รุ่นนี้ก็จะทนทานฝ่า เครื่องเลียนแบบ ทั่วๆไปนะครับ ก็คือเป็นยี่ห้อค่อนข้างดีหน่อยสำหรับรุ่นนี้นะครับเผื่อท่านใดนะครับ หาไปสูบน้ำหรืออะไรไม่เน้น ว่าจะต้องเป็นเครื่องแบบแพงมากนะครับ ก็ต้องตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังนะครับ มีคลิปดีๆก็นำเสนอกันเรื่อยๆครับ สโลนิ่มมากนะครับ ไม่หลวมครับ ครับกำลังดีนะครับ แล้วก็เรามีจัดส่งทั่วไทยนะครับ ค่าจัดส่งตามระยะทาง ร้านเราอยู่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ค่าจัดส่งเริ่มต้นอยู่ที่900 บาทนะครับถึง 2,000 บาทนะครับทั่วไทยนะครับ แล้วแต่ระยะทางนะครับผม ก็รับชมกันได้นะครับ ท่านใดสนใจก็ โทรมาสอบถามปรึกษากันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามร้านทรัพย์โสภณด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับสำหรับวันนี้คลิปดีๆ เครื่องคาวาม่า11แรงก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ